สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีอยู่กับเกม Arma 3 Altis Life เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรม ไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอของ Star Wars อะที่มันยิงกันอะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากใน dks เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะยิงได้ไหมหรือว่าเราจะตายเป็นคนแรกหรือเปล่า น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ใครให้ตังค์มาไม่รู้ ไม่ใช่ 9,999,000
9 ล้านเลยเหรอ
เมื่อกี้กดออกไปไม่ได้ดูอ่ะ ใครให้ไม่รู้อ่ะ มาแต่แล้วใครให้เงินมา ปั๊มมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไปแล้วเหรอ
อยู่พี่อยู่ข้างบน
โอเคแป๊บ มาแล้วค่ะ
สวัสดี
แท็กซี่
สวัสดีครับ
สายแปดรูปแบบใหม่ครับ
ตัวเอง
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับที่รัก
คือนิกกี้ไม่ใส่ชุดเหรอคะ
เดี๋ยว
รีบมาค่ะไม่ได้ใส่
ที่รัก ใครมันหลายคน
เอ้า
ไม่รู้
แทนขึ้นแต่เมื่อไหร่เนี่ยจบแล้ว
แทนมาทุกอย่างจบ
เมื่อวานใครให้เงินมาไม่รู้อ่ะ
แย่เลย
ใครเอาเงินบ้าง
เอา
ผม
ไม่รู้ใครปั๊มมาหรือเปล่านะเขาให้มา
แป๊บ
โอ้ยไม่เอาแล้วล่ะ
เดี๋ยวคืนแอดก่อน
ว่าจะยกมือไม่ยกแล้วล่ะ
เดี๋ยวคืนแอดก่อน
สวัสดีพี่โจสวัสดีบิงสวัสดีนิกกี้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเทนสายหม้อ
ไม่ได้หม้อเลิกหม้อแล้ว
เหรอสาบานตายฟรีนะเว้ยไม่ได้ยินเอง
บิง
บิงบอกมาเข้าเกม
ฮะบิงมาด้วยเหรอ
ยังไม่มาค่ะลองเสียง
ฮัลโหลโอ้โหพูดให้เราดีใจ
มีแบบนี้ด้วย
เหลือที่นั่งคนเดียว
นั่งใกล้สาวด้วยเว้ยนั่งใกล้สาวซะด้วย
รอน้องบิงรอน้องบิง
บิงมายัง
เหลือที่นั่งคนเดียวนะ
สาวบิกินี่นี่ใครเนี่ย
อยู่ไหนเอ่ยให้ไป
โดนัท
โดนัท
เ
ว้ายย้ายก่อน
ไอ้บ้า
ทำไมเป็นคนแบบ
ล้อเล่นล้อเล่น
เปลี่ยนที่ให้ไวเลย
โดนัท
แล้วมาเจอสาวดุนน่ะ
สาวดุนนี่อย่าพูดดังเดี๋ยวเขา
นิกกี้นั่งไหนอ่ะ
นั่งท้ายกันเลยค่ะ
ท้ายตรงข้ามหลวงพ่อนี่เหรอ
ใช่ชุดขาว
รถ
เต็มแล้ว
นั่งข้างแอดมินเลยครับเนี่ย
มาแลกกับตำรวจเลยไปเอาชุดขาวมานั่งข้างหลวงพ่อนี่นะ
<laughs> ระวังไวรัสลงนะคะ
บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้
คุณโดนัทเสียงเหมือนบิงมากอ่ะ
ผมนั่งตรงข้ามคุณโอซาก้าไง
เหมือนอยู่นะ
เหมือนอยู่นะ
วัดเนี่ยนะ
เนี่ยน้องนิกกี้
ใส่ชุดหลวงพ่อเนี่ย
เอานิกลงเหรอเมื่อกี้
อยู่นี่ไงอยู่ลู่วิ่งเนี่ย
วิ่งตามกันทำไม
วิ่งแข่ง
อย่าล้มอย่าเหนื่อยวิ่งต่อไป ไป
ไม่ไป
ไป ไป
โหโดนัทระวังเป็นมะเร็งนะ ระวังเป็นมะเร็ง
มะเร็งอะไร
สูดบุหรี่ทำไม
อ๋อ มันเป็นเอกลักษณ์นะคุณ
นี่ไม่อยู่ในปากด้วย
มันว่าบุหรี่ไวเลสครับ
อ๋อ
บุหรี่ไวเลสก็มี
อุ้ยตอนนี้มีเมาส์ไวเลสมีทุกอย่างไวเลสแล้วตอนนี้บุหรี่ไวเลสครับ
เมื่อไหร่จะมีตุ๊กตายางไวเลส
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเล่นเลยนะ
บิงเนี่ยมาฟังเสียงคนที่ใส่ชุดบิกินี่อ่ะ
เสียงโคตรเหมือนบิงอ่ะ
เออ
นิกกี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้
ไม่มีตังเลยค่ะป่าโอซาก้า
แอดบอกว่า
ครับคุณนิกกี้
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวดึงมาเลยก็ได้จะให้เริ่มเลยไปรับกันทำไม
ตัวไม่สุภาพตัวไม่สุภาพ
ไม่มีตังเลยค่ะ
มีตู้ไหมมีตู้ไหมแถวเนี้ย
เนี่ยบิงเห็นคนใส่ ชุดว่ายน้ำป่ะ ที่ไหนวะ นู่น เนี่ยคุณโดนัท ไหนบิงลองพูดดิ บิงลองพูดหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
เสียงโคตรเหมือนอ่ะ
เป็นแฝดกัน
เสียงโคตรเหมือนมากอ่ะ
เป็นแฝดกัน
เราพูดสวัสดีพร้อมกันดิ
สวัสดีครับ
1 2 3
สวัสดีครับ
โคตรเหมือนอ่ะ เมื่อวานคุณโดนัทพูดนึกว่าบิงเข้ามาเล่นด้วยอ่ะ เอาเขาเอายางกันแล้ว
ไปเอายาง
คือให้ยิงกันในนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
โคตรแคบอ่ะ เฮ้ย
อยู่ในสนามด้วยสำคัญ
เดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกัน อยู่ตรงไหนดีเอ่ย ได้ยานแล้ว มา
อยู่ตรงไหนกันอยู่ตรงไหนกัน ไปขวานะไปขวานะ
<laughs> ขับอะไรเนี่ย
บิงบิงบิงมันจะระเบิดนะบิง เอ้ย
เฮ้ย
ใครชน
มานี่
ตำรวจขับมาดู
มาเช็คชื่อเลย บิงทำไมมีแต่คนชนบิงวะ
นั่นดิ
บิงนี่คนรักเยอะนะมีแต่คนชน
วิ่งไปขวางทางเขาเปล่า
เนี่ยหันหน้าใส่มันเลยทุกคนอะแล้วสตาร์ทปุ๊บก็ยิง โอเคปะ
นี่คุณนิกกี้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ไหนอะไม่เห็นชุดหลวงพ่อเลย สตาร์ทปุ๊บก็ยิงเลยนะ ใครแม่งขับนักหนาวอะ
กูเตรียมจ่อแล้วเนี่ยกูเตรียมยิงกันเลยเนี่ย
บิงยิงเลยนะเอาแค้นเอาชำระแค้นที่มันชน
จัดไปชุดใหญ่
พี่ว่านะแม่งไม่ได้ยิงกันหรอกแม่งขับชนกันก่อน
อืมใช่
มินว่ามินต้องตายก่อนแน่เลยอะ
ready แล้ว ready แล้วสตาร์ทปุ๊บยิงเลยนะ
เลดี้เลดี้
ถ่ายรูปไปด้วยรูปละคนละแสนนะ เอาแม่งไปว่ะแม่งรู้อ่ะ <laughs> ชนรถตายอ่ะ
มินไปก่อนเพื่อนเลย
คือยังไม่ทันทำอะไรเลยมีรถจอดอยู่ น่าจะคนตายอ่ะ <laughs> ขับมาชน เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ ต่อไปแข่งที่ไหนนะ
ลานทีลานที
โอเค โอ้
ลงน้ำรถพังนะ วิ่งในน้ำไม่ได้นะ
โอ้
โอเค
สุดๆเลยอ่ะเขาเนี้ยโคตรยากอ่ะเฮ้ย
แหมเมื่อกี้ก็ยาก ขยับไม่ได้เลย
ซุ่มพุงไหมอย่างเดียวเลย
สาหร่ายไหมพี่เรียกสมอยเลย
เอา เออสาหร่ายก็ได้เอาสาหร่ายสบายลูซิท่า เดี๋ยวเขาบอกถ่ายรูปวิ่งไปข้างหน้าเลย
เฮ้ยบังอย่าบังดิ บังบังเออ
คุณแทน
บังอะไรมีแต่คนไทย
นั่งนั่งนั่ง
ไทยไทยนั่งลง
มีถั่วไหม
นั่งลง
เออใครเป็นบังมีแต่คนไทยอะหนู
ไทยนั่งลง
ใครเป็นบังใครเป็นบัง
ไทยนั่งลง
นี่ค่ะตอนนี้รอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็รับยานแล้วก็รอแอดบอกเริ่มแล้วก็ยิงกันได้เลย นี่คือยังถ่ายไม่เสร็จเนาะ
แอดแม่งโคตรเท่อะมี
มันเด้าหัวอะไรเนี่ย
ทำอะไรอยู่ไหน
เรามาอยู่ทำไมเล่า
เป็นไรครับ
ตอนนี้กำลังต่อแถวรอรับยาน
หลุดแถว หลุดแถวเฮ้ย
มันเป็นอะไรกันวะเฮ้ย
มันเสื้อแสงเดี๋ยวกัน อ้าวอ้าว
อ้าวแทน
ดูด้วยเนี่ยกี่ตีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอกับเด็กวัด เดี๋ยว เด็กวัด9 คนเนี่ย
ไอ้นี่โคตรเนียนอะ
มัวแต่แย่ง ไปไหนดีวะเนี่ย เสร็จแล้วมานี่นะ
บิงบิงบิงคำมานี่คำมาหานิกนี่
น้ำมันตื้นหมดเลยนี่ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่น่าจะเกือบทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยแหละ
เดี๋ยวลงไปปุ๊บไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ก็ลองดู โอ้ไปซุ่มในพุ่มก็ไม่มีใครเห็นแล้วเนี่ย
เราจะไปตรงไหนกันดี
ไม่มีแมปอะ
ไปตรงไหนอะครับ
ไม่มี GPS อะเดี๋ยวออก
พี่ไม่มี เฮ้ยใครลง
รถคว่ำ
ใคร นิกเหรอ
รถคว่ำอ่ะ นาย
อ้าวแล้วขึ้นไม่ได้เหรอ
มันคว่ำหน้า นายทำให้มัน แหงนขึ้นได้หน่อย
กดไอ้นั่นไม่ได้เหรอกดยกไม่ได้เหรอ
กลัวตาย
โอ้
เฮ้ยไม่ต้องแล้วมันไอ้นี่ให้แล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ มีคนอยู่หลังเราไหมเนี่ย
มี
เฮ้ย
เฮ้ยลอย เรียบร้อยไหมล่ะ เฮ้ยไม่ระเบิด
โอ้ย89
ไอ้บิงแอบขำอยู่มั้งอะนะ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจ
เจตนาเต็มที่ ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆตรงนี้เหรอวะแบบไม่ไปยิงใครรอเขาขับมาแล้วดักยิงเราเนี่ย
ก็ได้
เออ
แต่มันจะไม่มันไง
เออ
Ready แล้ว Ready ready
ฝั่งซ้ายลำนึงฝั่งซ้ายลำนึง
เริ่มเริ่มเริ่ม
ตามแล้ว
เอ้า
จอดเฉยจอดเฉย เฮ้ย ตายอ่ะ เอ้ย
<sighs> ตาย เดี๋ยวอันนี้รอรอบต่อไปอยู่นะคะ
เพลงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ครั้งสุดท้ายปะ
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ
อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไปที่ลานเกลืออันเดิม
ห้ามห้าม เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มาแล้ว
ไม่ <laughs> เขา
บิงคุยกับโดนัท
อยู่นะเมื่อกี้นี่ไง
ใช่ผู้หญิงเอาตังค์กับผมครับ10คนละ10 ล้าน
น่ะเสียงยังเหมือนกันอ่ะ
เสียงโคตรเหมือน
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวทุกคนเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบ วิ่งคุยวิ่ง
สวัสดีครับบิงโก
สวัสดีครับ
เหมือนตรงไหน
ครับผม
เหมือน
โอ้โหเหมือนทุกตรงบิง
เหมือนมากอ่ะ
ชวนบิงโกเหรอ
ชวนใคร
เราเป็นแฝดกัน
เฮ้ยได้เลยอ่ะเออมันหัวล้านเหมือนกันเลย
หัวแม่ง
แปดป่ะวะแปดป่ะวะ
ฮะ
อุ้ย
ตำรวจรถติดปืนมา ตำรวจรถติดปืน
เฮ้ยสวัสดีไอ้อะเอ็นเอ็น
กินข้าวยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยตำรวจอะไรอ่ะโอ้โห
ไม่เอาจริงนะบิงกับโดนัทคือสองคนเนี้ยคุยกันเหมือนฟังกระจกคุยกับกระจกอะ
จริงเหรอเสียงเหมือนขนาดนั้นเลย
เหมือนมาก
ไม่เหมือน
เหมือนคนฟังอะรู้สึกว่าเหมือนมาก
ไม่เหมือน
เนี่ยเขาไม่เหมือนโอ้โห อย่าพูดพร้อมกันเดี๋ยว
ปอมาเป็นพี่ดีกว่าบิงโก
บิงนี่เปล่าพี่สาวที่ตามหามานานนะบิง
น่าจะใช่นะ
บิง
พี่ชาย
ป้าโดนัท
พี่ชาย
พี่ชาย
พี่สาวครับ
โดนดึงดาวแน่
ไป
เข้าใจนะคุณ
เราไปขอพรจากหลวงพ่อกัน
ไป
หลวงพ่อคะหลวงพ่อ หลวงพ่อนิมนต์มาตรงนี้หน่อยค่ะ หลวงพ่อ
มานี่หลวงพ่อ มานี่มานี่
หลวงพ่อคะ ขอพรหน่อยค่ะสำหรับการแข่งครั้งนี้
ใครจะเอาพร
แก๊งแฝดค่ะแก๊งแฝด
นิกกี้เหรอ แก๊งแฝดอ่ะ ให้แก๊งแฝดโดน
ไอ้นี่ไง
ตำรวจโดนตำรวจยิงเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะคุณโยมนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอยู่คนแรกก็หลวงพ่อยุ่งเลย
เดี๋ยวหลวงพ่อ
โดนยิงคนแรกก็ยุ่ง
แล้วแก๊งแฝดมันจะได้อะไรเนี่ยให้ตำรวจยิงคนสุดท้ายเนี่ย
ถ้าคุณพิกกี้ตายคนแรกเลยก็หลวงพ่อ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ขึ้นอะไรอีกเนี่ย อ๋อขึ้นรถนี้
ขึ้นยานขึ้นยาน
นึกว่าขึ้นรถนู้น
ใครเปิด
ก็ช่างเปิดเนาะ
ตึมเลยตึมเลย
คิดถึงแม่ สวัสดีคุณกรวิทย์
สวัสดีครับ
เมื่อไหร่รับสมัครตำรวจเนี่ยคะ
อ๋อเดี๋ยวให้นักเรียนตำรวจบรรจุเป็นตำรวจก่อนครับเนี่ยแล้วก็จะเปิดรับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ต้องเป็นชุดเป็นชุดนะครับเดี๋ยวมันจะมั่วกัน
โอเค ว่าจะไปสมัครหมอ
ครับ เอ้าแล้วจะสมัครหมอแล้วตำรวจโอ้จบแล้ว
อย่าเล่นค่ะอย่าเล่นอย่าเล่น
สาดีใจจะมีอะไรก็อยากจะมีเสมียนมาเป็นตำรวจแล้ว
ไปขอบไปขอบ
ไปขอบไหนดีวะ
ขอบที่ไม่มีคนอะ
มีหมดเลยพี่โจ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เอาเตรียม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 
เฟซอะ
เตรียมเตรียม
นี่ออกก่อนนะเดี๋ยวชวนกัน
ได้ได้
เดี๋ยวพี่ตามหลัง
เอ้ยอย่าตามหลังเลยยิงกัน
ตามหลังผู้ใหญ่
หมาก็กัดเฮ้ย
เรียงหน้ากระดานไปหามันเลยอะ
นี่มันจอดด้วยจอดด้วย อะไรวะกรวิกรวิ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอาจะตีดีเอ๊ะ
ไปไปไปก่อน เดี๋ยวเหยียบโดนกันเอง
พี่วนไปเอามันนะ
โอเค
รักเลย
กล้ามากเลยอ่ะ มาหาเราเนี่ย
สุดยอดเลย
<sighs> ตายเลยอ่ะฆ่าใครได้วะ มือฆ่ามือ
ขับชนเหรอเมื่อกี้นี่
อย่างน้อยก็ได้หนึ่งศพอ่ะ
พี่ได้หนึ่งนี่ถ่ายทันไหมล่ะ
ได้อยู่
เออ
เสร็จแล้วมาแอนเทล่ามาเอาเงิน
โอเค
เจอกันแอนเทล่า นี่ค่ะกิจกรรมยิงยาน Star Wars จบลงแล้วรอบสุดท้ายแล้วเราฆ่าได้1ศพ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปรอรับเงินก่อน เคลียร์คดีให้เขาด้วย
มาเคลียร์ที่ผมครับ
มีคดีอะไร
ขอบคุณค่ะ เอาฆ่าคนเมื่อกี้ไง
อ๋อเหรอ
ใช่
ของพ่อด้วย
ก็จีเคลียร์คดีหลวงพ่อด้วย
ใครมาเบียดผมเนี่ยนั่งเคลียร์คดี
จะไหวเหรอจะไหว
บิงบิง บิงบิง
จบแล้ว
บิงอยู่ในนี่เปล่า คุยกับแอดคุยกับแอด
จบแล้ว
ถ้าได้กี่คนคะแล้วก็เล่นกี่รอบ
เล่นสอง
3 รอบ
ไม่มียศ
บอกในนี่ดิ บอกไม่ขาว คุยกับแอด
บิงอยู่ไหมคะ
ดีครับกรวี กรวี
อยู่นั่นแหละเขาตอบอยู่ไม่เขาเบา
คุณบิงเล่นกี่รอบ3 รอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณกรวี
เอาผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะผู้หญิง
ผู้ชายครับเยอะเนี่ย
อยู่แก๊งนี้เอง
แฟนผม
ผู้ชาย
แฟนผม
แอดลองสังเกตดิเสียงเหมือนคุณโดนัทมาก
ใครเคยผ่านคุณแทนบ้างไหมฮะ
เออจริงแล้วเราฆ่าใครได้บ้าง
ๆฆ่าลม
ถามอย่างนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า
ทำไมมังกี้มันได้ยินเสียงมังกี้นี่คนแรกตลอดเลยอะ
อะไรอ่ะ ทำไงได้ครับ
มังกี้
คนมันหน้าตาดีทำไงได้
ไม่ได้แล้ว
แฟนลูซี่นี่สาวดุนป่ะแฟนลูซี่นี่สาวดุนป่ะ
ใช่คนนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
คนนั้นอ่ะ
เล่น3 รอบแล้วค่ะฆ่าได้1คนรอบที่3
อย่ามายุ่ง
ชื่ออะไรนะ มังกี้
โอเคค่ะ
คนนั้นเปล่าไอ้ลอลิป๊อปอ่ะสาวนายไม่ใช่เหรอ
ตัวเหลือง
ตัวเหลือง
เออ
ยืมเงินให้คุณนิกกี้แล้วอ่ะแล้วคุณตัวแดงเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาทำระบบมาดีมากนะ
โอเคค่ะเรานับไปค่ะเรานับไปค่ะอีกนิดเดียวค่ะ30 วิเมื่อไหร่เงินจะเข้าค่ะ
30แล้วรีบวิ่งเข้าตู้เลย
ใช่ค่ะ
นิกกี้บอกตังค์มันน้อยไปครับเลยยิงเซิร์ฟที
อะไรอ้อย โอ้โหใส่ร้ายว่ะ
โอเคคุณนิกกี้ได้ไหม
ยังไม่เข้านะคะเอ้ยเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วเข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไม่ยอม
อะไรใครจะให้เราเพิ่มเหรอ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยว
ที่โกงตังแอดอะไรโกงตัง
โอเคเราฆ่าใครได้บ้างเอ่ย
ไม่ได้ไม่ยอม
ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยไม่ยอมเลย
เออใช่เรายังไม่ได้ใช่ไหมเรา
อะไรคุณลิฟ
เราด้วยนะเหรอ
เราเล่นสองรอบ
ไม่รับอ่ะใส่ร้ายอ่ะ
อ๋อเล่นรอบเดียวก็
อย่างลูฟี่ต้องส่งสาวดุนให้แอดไป
เดี๋ยวกูพูดทีไรกูเสียวหลังตลอดเลยขนลุกชิบหายเลย
ไปดูขาไปดูต้นขาเขาถ่ายขาลงอย่างเยอะเลยอ่ะไปดูขา
โอ้ยใครส่องเนี่ยส่องขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้อยอาจจะชอบก็ได้นะเขาขาวกว่านิกกี้
เอาขนลุกเลย
คุณอ้อยเอาเป้าเดี๋ยวติดต่อ
นี่นะคะตอนนี้ได้รับเงินแล้วเดี๋ยวเราไป ยิงสามแยกต่อเดี๋ยวมีปืนฟรีให้ น่าจะไปให้เขายิงมากกว่าน่าจะไม่ใช่ไปยิง วิ่งก็ได้มั้ง วิ่งมาวิ่ง ทำไมกระโดดกันได้วะ อ้าว ก็ตอนนี้กิจกรรมทุกอย่างจบแล้วนะคะเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย